สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel อีกแล้วนะคะ หรือว่าสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันนะคะ เปิดด้วยต้นนี้เลยนะคะ ลูกไม้ลายปลาคาร์ฟค่ะ เป็นไม้ใบไทยนะคะ ของที่สวนเองนะ เป็นใบไทยแต่ว่าเป็นลายปลาคาร์ฟหน้าหวานๆแบบนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยววันนี้มีลูกผ่าจากต้นนี้แบ่งให้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็เนี่ยคือเขาจะเปิดหน้าแบบนี้นะคะ พื้นชมพูป้ายขาวแต่เป็นใบไทยนะ เป็นใบไทยนะคะ จะต่างจากพวกเจ้าวังเจ้าปอแก้วนะคะ อันนั้นเขาจะเป็นใบกลมเนาะแต่ปลาคาร์ฟจะเป็นใบไทยนะคะ ใบไทยพื้นชมพูป้ายขาว วันนี้มีลูกมาแบ่งให้2ต้นนะคะ ก่อนแบ่งปันไม้แจ้งวิธีการสั่งซื้อหน่อยนะคะ ดูคลิปแล้วชอบต้นไหนนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้นะคะที่เบอร์ 0982650905 โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้นะคะ วันนี้ดูคลิปแล้วยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรค่ะ แอดไลน์ทักทายไว้ก่อนได้เลยนะคะ ครั้งหน้าเจอต้นที่ถูกใจจะได้หากันเจอติดต่อกันได้ง่ายนะคะ ค่าจัดส่งคลิปเป็นแบบเหมาๆค่ะ อยู่ที่ 60 บาทเท่านั้น ได้ทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางเราไม่บวกเพิ่มนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะ เหมาจ่ายให้เลยนะคะ กี่กระถางก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการจัดส่งเราส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้ค่ะ มีรอบจัดส่งทุกวันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ ต้นที่แบ่งนะคะ ต้นที่แบ่งของลูกไม้ปลาคาร์ฟนะคะอ่ะ ต้นที่หนึ่งค่ะ น้องเปิดหน้ามาแล้วนะคะ หน้าหวานๆแบบนี้แล้วก็เปิดหน้าให้แล้วเป็นใบไทยนะ เป็นบอนใบไทยนะคะ แต่ว่าเปิดลายเหมือนคล้ายๆเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าวังอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือป้ายแบบนี้นะคะ แบ่งให้ที่กระถางละ150 บาทมีดแรกค่ะ เป็นบอนใบดกนะ ดูใบก่อน น้องใบดกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงใบนี้ทิ้งแป๊บนึง อ่ะ ใบค่อนข้างจะดกนะคะ เนี่ยดู 3 4 5 6 7 8เนี่ยเป็น10ใบอะต้นแค่เนี้ยกระถาง4นะคะ ต้นที่1แบ่งให้ที่150 บาทนะคะ ลูกไม้ลายปลาคาร์ฟค่ะ ใบไทยลายปลาคาร์ฟแบ่งให้ที่150 บาทค่ะ ต้นที่1ค่ะ ใบไทยลายปลาคาร์ฟต้นที่2ค่ะ ลูกไม้เหมือนกันแล้วให้ดูใบก่อน ใบดกจริงๆค่ะ อันเนี้ยใบดกจริงๆนะคะ เอาไปทำต่อได้นะ เอาไปทำต่อได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าใบดกนะ ต้นที่2ค่ะ ลูกไม้ลายปลาคาร์ฟต้นที่2น้องเปิดหน้ามาแล้วเหมือนกันนะคะ ชมพูหวานมาเลยนะคะ แล้วก็เริ่มป้ายมาแล้วให้เห็นนะคะ ต้นที่2ค่ะ แบ่งให้ที่150 บาทเช่นเดียวกันค่ะ มาดูต้นนี้ไม้ประจำสวนค่ะ สาวบ้านใหม่นะคะ สาวบ้านใหม่วันนี้แบ่งกระถาง4แต่ให้ดูหน้าไม้ก่อนนะคะ หน้าไม้น้องเปิดหน้าแล้วนะคะ เปิดหน้าแดงให้เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ไว้ให้ตรงปกไม่จกตาค่ะ ต้นนี้ แต่ว่าน้องกัดสีแล้ว น้องกัดสีแล้วนะคะ อย่างที่หนูบอกว่าน้องจะเป็นบอนใบยาวป้อมสั้นนะคะ ใบยาวป้อมสั้นเกือบจะกลมเลยแหละ แต่ไม่กลมนะ ใบยาวป้อมสั้นพื้นแดงกระดูกขาวนะคะ พื้นแดงกระดูกขาว อันนี้น้องกัดสีแล้วนะคะ น้องกัดสีแล้วแบ่งต้นกัดสีให้เลยนะคะ เอาไปย้ายลงกระถาง6กระถาง8ได้สบายๆเลยให้ดูนะคะ อันนี้คืออยู่ในกระถาง4อยู่ในกระถาง4แต่ดูขอบกระถางอยู่ตรงนี้ แทบมองไม่เห็นขอบกระถางไปแล้วนะคะ ใบล้นกระถางไปแล้วนะ ต้นนี้หนูขอที่ ไม้ไม่มีจำนวนในตลาดนะ หนูแค่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเฉยๆเนาะ ต้นนี้เอาไปเท่าไหร่ดีเธอ250 บาทนะคะ สาวบ้านใหม่ไซส์นี้นะ คือเล็กแค่กระถางอย่างเดียวนะคะ เล็กแค่กระถางอย่างเดียว เอาลงกระถาง6กระถาง8ได้สบายๆเลยนะคะ ให้ดูชั้นใบนะคะ แล้วกัดสีแล้วนะ กัดสีเต็มทุกใบเลยนะคะ ไปถึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่เปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปไล่สีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าสีเขามาแล้วนะคะ ทรงสวยมากนะ สาวบ้านใหม่กระถางนี้แบ่งให้ที่250 บาทค่ะ ขอลูกไม้อีกสัก2ต้นค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ผ่านะคะ น้องจะเป็นบอนใบยาวป้อมสั้นเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะการกัดสีคล้ายๆกับเทวาอารักษ์เนาะ อ้วนเอาตัวเทวาอารักษ์มาให้ดูหน่อย จะเป็นพื้นน้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็ป้ายแดงเนาะ พื้นน้ำตาลแดงป้ายแดง แต่ว่าต้นนี้เหมือนจะมีเม็ดนะคะ มีเม็ดไหมไม่มี โอเค ไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดนะ
นี่เหมือนเทวารักษ์คล้ายๆกัน
เทวะเนี่ย
แต่ที่ใบสวยกว่า
อ่ะ คล้ายๆอย่างเงี้ย เทวาอารักษ์ เทวาอารักษ์คือจะเป็นพื้นน้ำตาลแดง แต่ว่า เอ้ย อันนี้เป็นพื้นแล้วก็ป้าย ใช่ไหม นี่คือพื้นใบ อันนี้คือพื้นใบน้ำตาลแดงออกดำแบบนี้ แล้วป้ายแดง ต้นนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ พื้นน้ำตาลแดงแล้วก็ป้ายแดงอีกทีนึง นี่เปิดหน้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็เปิดหน้ามาแล้ว แต่อันนี้เป็นลูกไม้นะ คนละทรงใบกันนะคะ เทวาอารักษ์จะเป็นแบบนี้ ใบจะออกเป็นทรงใบพัดแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นบอนใบยาวป้อมสั้น อันนี้เป็นลูกไม้ที่แบ่ง แต่ให้ดูนะคะว่าลักษณะการป้ายคือป้ายลักษณะประมาณนี้นะ ใช่ แค่คนละทรงใบเท่านั้นเองนะ สีเข้มๆแบบนี้นะคะ ลูกไม้ผ่าสีเข้ม แจ้งหนูว่าลูกไม้ผ่าสีเข้มแค่นั้นเองนะวันนี้มี2ตัวนะคะ คือลายปลาคาร์ฟกับตัวนี้ ลายเข้มๆป้ายเปิดหน้าแล้วนะคะไม้ผ่ามีดแรกหนูขอที่150 บาทละกัน นะคะลูกไม้สีเข้มต้นจริงสีเข้มกว่าในรูปเยอะเลยนะคะต้องแจ้งแบบนี้เนาะเพราะว่าอันนี้ด้วยแสงนะคะอาจจะดูไม่ค่อยชัดเนาะ ด้วยแสงก็อาจจะดูไม่ค่อยชัดแล้วดูใบนะคะใบเงามาก ใบเงากระดูกกัดเป็นลอนเลยค่ะเห็นไหมกระดูกชัดขึ้นเป็นลอนเลยหนูแบ่งให้ที่กระถางละ150 บาทนะคะ อันนี้ต้นที่1และอันนี้ต้นที่2ค่ะนี่ก็เปิดหน้าแล้วเห็นปะป้ายมาแล้วนะคะ ต้นที่2ค่ะต้นนี้ก็ป้ายแต่ว่าด้วยความที่สีเขาเข้มนะคะเห็นไหม เนี่ยเปิดป้ายมาแล้วนะคะลูกไม้นะคะลูกไม้ป้ายสีเข้มต้นที่2แบ่งให้ต้นละ150 บาทเท่านั้นค่ะ ขอโชว์ต้นแม่ไปด้วยนะคะขายลูกโชว์แม่ไปด้วยเลยนะคะอันนี้คือพรเจ้าสัวนะ พรเจ้าสัวนะคะ1ใน13เทพตัวเก่าที่เคยราคาแรงมากๆเลยนะคะ เป็นบอนพื้นเขียวด่างขาวแต่ว่าบอนด่างขาวหนูเคยพูดเสมอนะคะว่าน้องสามารถด่างเหลืองได้ดูอันนี้คือเลี้ยงนอกตู้นะคะเลี้ยงนอกตู้ใต้สแลนแช่น้ำธรรมดาเลยนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูต้นที่แบ่งวันนี้มีแบ่งทั้งหมด4ต้นนะคะไล่ตามหมายเลขเลยชอบต้นไหนก็ แจ้งหมายเลขได้เลยนะคะพรเจ้าสัวต้นที่1แบ่งให้ที่100 บาทค่ะกระถาง4นิ้วนะคะ และพรเจ้าสัวต้นที่2อันนี้น่าสวยมาก กึ่งจะพาสเทลแล้วนะเนี่ยดูสิอ่ะต้นที่2ค่ะ100 บาทค่ะพรเจ้าสัวอยู่ในกระถาง4ทั้งคู่นะคะ พรเจ้าสัวต้นที่3ค่ะดูใบใหม่ก่อน นี่ด่างทุกใบนะ ต้นที่3ค่ะ100 บาทค่ะพรเจ้าสัว และต้นที่4ค่ะพรเจ้าสัวค่ะ100 บาทค่ะชอบต้นไหนก็โทรแจ้งได้เลยนะคะระบุหมายเลขได้เลยค่ะพรเจ้าสัวกระถางละ100 บาทค่ะแบ่งปันเลยนะคะ ชมพูหวานๆสัก2ต้นค่ะอันนี้เป็นแสงประภัสสรค่ะไม้ฟอร์มประกวดนะคะ ทรงใบตั้งๆแบบนี้เลยแสงประภัสสรแบ่งให้2กระถางค่ะน้องกัดสีแล้วนะคะเห็นไหมชมพูหวานมาแล้วนะคะแสงประภัสสรมีแบ่ง2กระถางค่ะเดี๋ยวขึ้นรูปต้นโตเต็มฟอร์มให้นะคะต้นที่1นะคะ100ต้นที่2 100 บาทค่ะแบ่งให้100 บาทเท่านั้นค่ะแสงประภัสสรค่ะ ต้นที่1 100แล้วก็ต้นที่2ค่ะ100ใบดกทั้งคู่เลยนะคะมีแบ่ง2ต้นค่ะแสงประภัสสร100 บาทจ้า คลิปนี้ลูกไม้เยอะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่ของที่สวน ที่เรียกลูกไม้ไก่เพราะว่าการกัดเม็ดเขาเหมือนไก่นะคะ หนูก็เลยเรียกตามอัตลักษณ์ของน้องเลยนะคะ ก็คือลูกไม้ไก่เนี่ยค่ะ ใบยาวนะคะ กระดูกเข้มๆเม็ดชัดๆแบบนี้นะคะ พื้นแดงแดงออกเรืองแสงด้วยซ้ำเนี่ยดูนะคะ ผ่าจากต้นนี้นะ แต่ว่าทำไมต้นแม่ถึงเล็กไม่ใช่อะไรค่ะ ไม้จอมเพิ่งฟื้นนะคะ หนูมีแบ่ง2กระถางนะ เป็นฟอร์มกอนะคะ2ต้นในกระถางนี่ให้ดู เหมือนกันเปียบเลย2ต้นในกระถางเหมือนกันเปียบอ๋อแม่กับลูกอ่ะแบ่งให้ที่150บาทเป็นฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอลูกไม้ไก่ฟอร์มกอกระถางที่1แบ่งให้ที่150บาทค่ะอ่ะโชว์คู่กับต้นแม่ แบ่งให้ที่150บาทค่ะ ลูกไม้ไก่ฟอร์มกอกระถางที่1ค่ะ อันนี้เพิ่งเริ่มกัดสีนะ กระถางที่2ค่ะ150บาทเช่นเดียวกันเป็น2ต้นในกระถางเหมือนกันนะคะ ฟอร์มกอกระถางที่2ค่ะ แบ่งให้ที่150บาทเท่ากันค่ะ ลูกไม้ไก่นะคะ ผ่าจากต้นนี้นะแม่เพิ่งฟื้นนะคะ ไม้ทรงไม่ได้สูงมากนะคะ ให้ดูเห็นปะเป็นไม้ที่ไม่ได้ทรงสูงมากนะคะ ไม้ทรงคอมแพคนะ มีแบ่ง2กระถางเท่านั้นนะคะ ลูกไม้ไก่นะคะ หนูเรียกเป็นลูกไม้ไก่ก็เวลาโทรสั่งซื้อก็แจ้งหนูแบบนี้ได้เลยนะ ลูกไม้ไก่ฟอร์มกอกระถาง1กระถาง2นะคะ กระถางละ150บาทเท่านั้นค่ะจังหวัดอ่างทองค่ะ2ต้นนี้นะ ใครเก็บตับจังหวัดอยู่หรือใครอยู่อ่างทองค่ะ มาต้นนี้เลย เริ่มกัดสีแล้วนะคะ น้องเริ่มกัดสีแล้ว เดี๋ยวหนูขึ้นรูปต้นแม่ให้ที่หน้าจอนะคะ จังหวัดอ่างทองนะ เวลากัดสีน้องจะกัดเป็นสีแบบ เธอเรียกว่าสีอะไรนะ เราเรียกไม่ถูก เรียกว่าสีอะไรอ่ะ เป็นสีทองแดงเลยเนี่ยเป็นสีแบบนี้เลย แต่ว่าสีใบอ่ะจะเงาแบบ หนูเรียกไม่ถูกอ่ะแต่สวยนะคะ ต้นแม่เขานะ คือเขาจะกัดสีเป็นเหมือนสมชื่อเขาเลยค่ะ สมชื่อที่ตั้งชื่อว่าจังหวัดอ่างทองเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาจะกัดสีทองแดงเงี้ยเต็มใบเลยค่ะ เต็มใบแล้วก็เหลือขอบเขียวนิดเดียวนะคะ จังหวัดอ่างทองนะ หนูมีแบ่ง2กระถาง นะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปต้นแม่ให้ข้างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่กับดาวอยู่นะคะกำลังรอแม่เขาฟื้นกลับมาอยู่นะคะ <laughs> มีแต่รูปเก่า ตอนนี้แม่กับดาวอยู่นะคะ เหลือแต่กระถางและป้ายเท่านั้นนะ แต่ต้นไปไหนไม่รู้ <laughs> หนูแบ่งให้2กระถางค่ะ กระถางละ100บาทค่ะ แบ่งให้2กระถางนะคะสำหรับจังหวัดอ่างทองกระถางละ100 บาทเท่านั้นค่ะ ที่ต้นนี้หน่อยนะคะบัวหิมะค่ะบัวหิมะมีจำนวนนะคะบัวหิมะมีจำนวนอยู่นะแบ่งให้ที่กระถางละ50 บาทหลัก10บ้างนะคะหลัก10กันบ้างบัวหิมะแต่น้องเริ่มกัดสีแล้วนะบัวหิมะคือบัวสวรรค์ไม่ป้ายนะคะ บัวหิมะก็คือบัวสวรรค์ไม่ป้ายแบ่งให้ที่แบ่งให้ที่50 บาทค่ะกระถาง4ใบดกนะฟอร์มสวยค่ะ บัวหิมะนะคะ บัวหิมะหรือว่าบัวสวรรค์ไม่ป้ายนั่นแหละค่ะนะแต่น้องสวยนะทรงใบสวยแต่ว่าโตเต็มวัยเขาก็จะคล้ายๆนางฟ้า คล้ายๆนางฟ้าคือกัดสีชมพูระเรื่อด้านในนะคะ นะบัวหิมะค่ะ50 บาทจะมีจำนวนนะคะต้นนี้หน่อยนะคะน้องมีนามว่าเทพดาราค่ะมือเปื้อนเดี๋ยว อยากจะจับใบคลี่อ่ะเทพดาราเป็นบอนกาบนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูฟอร์มใบก่อนนี่ ต้นนี้กาบไม่มีหลุดเลยนะอันนี้เลี้ยงในกระโจมเลยนะคะจับแยกไว้ในกระโจมนะฟอร์มสวยต้นโตล้นกระถางสีแบบนี้นะคะ ต้นโตล้นกระถางสีกัดสีแล้วนะคะไม่มีเขียวติดเลยนะคะอันนี้คือสวยตรงปกเลยนะคะกัดชมพูให้แล้วนะคะสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวหนูขึ้นต้นแม่ให้ที่หน้าจอนะคะ ยิ่งโตยิ่งเข้มสวยเข้มสวยหมายถึงกระดูกเขาจะตัดกับสีชมพูสวยมากนะคะกระดูกจะตัดกับสีชมพูสวยมากเลยแล้วต้นนี้คือฟอร์มสวยกันนะคะกาบไม่มีหลุดเลยเล็กแค่กระถางเหมือนเดิมล้นกระถาง4ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอาไปลงกระถาง6กระถาง8ได้เลยแนะนำนะถ้าเลี้ยงในกระโจมได้จะยิ่งสวยมากบอนกาบเลี้ยงกระโจมจะสวยมากเลยค่ะลูกค้าแต่ถามว่าเลี้ยงข้างนอกได้ไหมเลี้ยงได้ค่ะ หนูเคยให้ดูเทพสายรุ้งนะอันนั้นก็เป็นบอนกาบเหมือนกันหนูก็เลี้ยงนอกตู้ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าอยากให้แบบฟอร์มเขาสวยทรงเตี้ยแบบนี้ไปตลอดเหมือนฟอร์มประกวดอ่ะหนูแนะนำเลี้ยงในกระโจมจะสวยมากนะคะ เทพดาราหนูแบ่งให้ที่ ฟอร์มสวยๆแบบนี้ขอที่200 บาทเท่านั้นค่ะ ต้นโตล้นกระถางสี่กาบไม่มีหลุดเลยแม้แต่ใบเดียวนะคะกาบอยู่ครบนะคะกาบอยู่ครบเป๊ะนะคะ ขอที่200 บาทเท่านั้นค่ะเทพดารานะคะไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดนะแล้วชมพูสวยมากมากแบบกอไก่ล้านตัวให้ดูเนี่ยเห็นปะ ตัดกับสีแบบ <laughs> ลูกไม้ไก่ตัดกันมากนะคะชมพูสวยมากจริงๆค่ะต้นนี้ค่ะเทพดาราค่ะ มาขอต้นนี้อีกสักหนึ่งกลุ่มนะคะ เห็นต้นแม่เราจะได้มีแรงบันดาลใจในการสั่งซื้อนะคะลูกค้า เป็นอย่างนี้ มันเป็นแบบนี้มันเป็นการตลาด ให้ลูกค้าเห็นต้นแม่แล้วลูกค้าจะได้มีแรงบันดาลใจในการเลี้ยงบอนสีนะคะ รักเอยค่ะ รักเอยเต็มฟอร์มสวยมากนะคะ ใบหนาสุดๆ หนูให้ลูกค้าดูเพื่อจะได้มีแรงบันดาลใจในการสั่งซื้อต้นลูกนะคะ รักเอยมีแบ่งให้กระถาง4ต้นนี้ขอที่180 บาท หนูจะบอกว่าใบใหม่ตรงนี้ออกมาเหลืองแล้วนะนี่เห็นปะเดี๋ยวคลุมให้ดูนิดนึงบางแสงนิดนึงนะคะ เนี่ยใบนี้ออกมาเหลืองแล้วนะ สีเหลืองเขามาตามแม่เขาแล้วเด้อ แบ่งให้ที่180 บาทค่ะสำหรับรักเอยนะคะ เป็นบอนสีอมตะนิรันดร์การตอนนี้หนูเก็บตั้งแม่เพิ่มแล้วนะ เก็บตั้งแม่เพิ่มเดี๋ยวจะเร่งกำลังการผลิตให้นะคะ สำหรับรักเอยนะ ตอนนี้มีแบ่งให้1กระถางก่อนเอาไปที่180 บาทเท่านั้นค่ะ สวยมาก เห็นหน้าตาน้องแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามีใครจำหน้าน้องได้ไหมนะคะ น้องมีนามว่าศรีบัณฑิตค่ะ ศรีบัณฑิตนะคะ ไม้ชมพูอมม่วงแบบนี้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นหน่อนะคะ ต้นนี้เป็นต้นหน่อเดี๋ยวหนูขึ้นต้นแม่ควบคู่ไปด้วยเลยนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ ทรงใบ หน่ออาจจะแบบ ไม่สุดเท่าแม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ เห็นไหม เป็นชมพูอมม่วงนะคะ ศรีบัณฑิตวันนี้มีแบ่งให้อีกหนึ่งกระถาง ตัดใจนะคะ ตัดใจแบ่งให้อีกหนึ่งกระถาง แต่ต้นนี้ทรงสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ตั้งใจจะฟอร์มไว้ประกวดนะ เราเอามาแบ่งให้ก่อนหนึ่งกระถางค่ะนะคะสำหรับศรีบัณฑิตค่ะ ให้ดูทีละมุม ทรงสวยมากนะคะ ทรงใบช้อนเป็นถ้วยเลยเห็นปะ สวย เนี่ยต้นแค่นี้มี8ใบอะต้นแค่นี้มี8ใบแล้วนะ 7-8 ใบแล้วนะ หนูขอที่250 บาท เพราะว่าต้นนี้คือแบบ ของรักของห่วงนะ ไปขอเขามาไม้ที่เขาฟอร์มไว้จะประกวดนะคะ ไม่ได้ประกวดหรอกค่ะ เพราะหนูตอดหมด <laughs> เอาจริง คนสวนคิดว่าตั้งไม้จะไว้ประกวดนะคะ ไม่น่าจะทันนะ <laughs> น่าจะโดนหนูตอดมาขายหมดนะคะ ศรีบัณฑิตกระถาง4นิ้วนะคะให้ดูหน่ออีกที เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ควบคู่ไปด้วยเลยนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะ หนูแบ่งให้ที่250 บาท มีแบ่งน่าจะกระถางเดียวแล้วแหละ เพราะว่าเขาเหลือแค่2กระถางเขาคงไม่ให้เราแล้วนะคะ ใครไวใครได้นะคะสำหรับศรีบัณฑิตต้นนี้นะคะ ใบสวยมากให้ดูทรงใบ หนูให้ดูเนี่ย ใบดกมากนะคะ แล้วใบมันจะได้ทรงเลย เดี๋ยวใบนี้ขึ้นมามันจะมาฝั่งนี้ เราจะได้ทรงสวยพอดีนะคะ แบ่งให้ที่250 บาทไม้ไม่มีจำนวนในตลาดหนูพูดเลยนะคะ หนูพูดเลย กล้าพูดนะคะ กล้าพูดเลยนะคะสำหรับศรีบัณฑิตนะ แบ่งให้ที่ 150 บาทเท่านั้นมีแบ่งกระถางเดียวนะคะ เดี๋ยวชมต้นหน่อไปควบคู่กันนะคะเนี่ยนะชมพูอมม่วงนะคะ เม็ดเขาก็เป็นชมพูอมม่วงอ่อนๆแบบนี้แล้วพื้นใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ม่วงๆนะคะ สวยนะ สวยมากศรีบัณฑิตนะคะ มีแบ่งกระถางเดียวเท่านั้นนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยนะคะ จะพยายาม หาไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เอาแบบ ให้ดีที่สุด <laughs> จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ